สวัสดีค่ะ วันนี้นารีจะมานำเสนอนิยายเสียงเรื่อง พรานใหม่ใจระห่ำภาคสอง ตอนที่สอง ไอ้วัน บ้านตีนถ้ำ ประพันธ์โดย ไตรโศก สายลมยามดึก หวีดหวิวน่าใจหาย ทันทีที่กิ่งไม้จากพุ่มใดพุ่มหนึ่ง ลั่นเปาะ ซึ่งอาจเกิดจากอีเห็นตัวหนึ่งตัวใด ก้าวพลาดด้วยความโง่ ศึกแห่งหนึ่งพระและหนึ่งพราน ซึ่งล้วนเป็นปีศาจจึงเริ่มขึ้น ไอ้สมหันขวับ วาดคมมีดใส่ หมายจะลงมือก่อน แต่ประสบการณ์ยังห่างชั้นหลายขุม สมิงหลวงพ่ออ่ำผลักมันสุดแรงกระเด็นไปไกลหลายเมตร หินผาที่มันลอยไป ปะทะสะเทือนเลือนลั่น เศษหินเศษดินตั้งแต่ก้อนเล็กเท่าเม็ดฝุ่น ไปจนใหญ่เท่ากะละมังซักผ้าร่วงกราว และทันทีที่มันยันกายลุกขึ้นมาได้ สมิงหลวงพ่ออ่ำในร่างกึ่งคนกึ่งเสือก็เข้ามาถึงตัว มือหนึ่งผลักไหล่ของมันกระแทกกับหน้าผาด้านหลัง และกดคาไว้เป็นเหตุให้หน้าท้องเปิดโล่ง ส่วนอีกมือกางกรงเล็บแหลมคม แล้วจ้วงกระซวกเข้าพุงกะทิ อันเต็มไปด้วยมัดกล้ามของไอ้สมอย่างแรง ภาพในจินตนาการของสมิงหลวงพ่ออ่ำคือพวงไส้และเครื่องในของไอ้สม คงหลุดติดมือออกมา ทว่ากลับกลายเป็นรู้สึกปวดหนึบไปทั้งช่วงแขน เมื่อทั้งนิ้วมือรามไปถึงข้อต่อไปถึงพับศอก กระดูกแตกหักดังเปราะเป็นไม้ผุ ไอ้สมหนังเหนียวกว่าความแหลมคมของแรงกระซวกของเล็บปีศาจอย่างนั้นหรือ ถึงทีกูบ้างแล้วนะหลวงพ่อ กรุณารับประเคนด้วย ไม่งั้นจะเสียน้ำใจ ไอ้สมคำรามเย็นเยือกสะแยะยิ้ม อวดฟันฟางเขี้ยวแหลมของตนเอง อาศัยจังหวะที่สมิงหลวงพ่ออ่ำตกตะลึงจับให้เจ้าอารามปีศาจพลิกกลับมาหลังกระแทกหินผาดังสนั่นเป็นการเอาคืน จากนั้นกางกรงเล็บและตบไปที่ใบหน้าซึ่งเต็มไปด้วยขนปุกปุยหลายครั้ง สมิงหลวงพ่ออ่ำมิอาจปัดป้องใดๆได้ทัน แรงคนหนุ่มกับแรงคนแก่ว่าต่างกันราวกับฟ้าเหวแล้ว นี่ยังเป็นแรงของปีศาจบวกเข้าไปอีก ที่ทำได้คือ โดนย่ำกระหน่ำทั้งตีทั้งตบจนน่วมไปทั้งสับพางกายเท่านั้นเอง บอกกูมา มึงเอาผู้หญิงพวกนั้นไปทำหาอะไรนักหนา สันดานปีศาจ สันดานสมิงอย่างมึง ต้องกินวันละคนเชียวหรือ กระเพาะมึงใหญ่เท่าโอ่งน้ำหรือยังไง สมิงหลวงพ่ออ่ำกำลังตั้งสติหอบหายใจเพื่อจะตอบ แต่ดูเหมือน สามสี่ วินาทีสำหรับไอ้สมมันนานเกินไป มันจึงกระแทกเข่าเข้าชายโครงครั้งที่สอง ทว่ามากเกินพอทำให้สมิงหลวงพ่ออ่ำตัวงอ ไม่สองก็สามซี่ของกระดูกซี่โครงหักไปตั้งแต่ถูกเข่าดอกแรกแล้ว จากสมิงร้ายที่เคยคำรามลั่นกับร้องโอดโอยเป็นวัวควายถูกเชือด ตอบมา ไอ้สมใช้กรงเล็บขยุ่มจิกหนังหัวของสมิงหลวงพ่ออ่ำจนแทบหลุดติดมือมาทั้งยวง เจ้าตัวร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด ครึ่งหนึ่งเป็นของกู อีกครึ่งหนึ่งกูต้องเอาไปเป็นเครื่องบรรณาการให้เขา ให้ใคร เพื่ออะไร ไอ้สมตวาดถามเสียงหนักแน่นและดังกว่าเก่า พอๆกับการจิกกรงเล็บที่เริ่มเจาะเข้าไปในกะโหลก เพื่อให้กูได้อำนาจ และเขาจะไม่ต้องมายุ่งกับเหยื่อของกู นอกจากที่กูหาให้ ที่นี่จะเป็นถิ่นของกู สมิงหลวงพ่ออ่ำเค้นพลังเฮือกสุดท้ายออกมา จนหมดทุกหยดแปลงเป็นเสือใหญ่ หมายจะพลิกสถานการณ์ ทว่า กรงเล็บของไอ้สมกระซวกผ่านทรวงอกและกระชากหัวใจออกมา ในขณะที่ใจยังเต้นตุบๆ ถี่เร็วและเริ่มช้าลง มันปลดปล่อยพลังงานบางอย่างออกมา เป็นไอสีดำราวเขม่าวควัน ไอ้สมได้รู้ในทันทีว่า สิ่งนี้คือสิ่งที่จะเสริมพลังให้ตัวเอง มันกัดกินทันทีอย่างไม่รีรอ เช่นเดียวกับสมิงร้ายตัวอื่นๆที่มันจัดการ พลังอันแก่กล้าของปีศาจที่อยู่ในร่างมนุษย์กึ่งเสือมานานหลายสิบปี หลั่งไหลเข้าสู่กายของไอ้สม จนมันรู้สึกได้ ยิ่งมันทำแบบนี้ต่อไป มันจะกลายเป็นปีศาจอย่างแท้จริง แต่จะกังวลไปทำไมเล่า ในเมื่อปีศาจร้ายย่อมมาพร้อมพลังอันล้นหลาม เท่านั้นหรือ แค่ว่ามึงพบความจริงว่าหลวงพ่ออ่ำเป็นสมิง มึงใช้คาถาอาคมที่ไม่ยอมบอกว่าเรียนมาจากใคร จัดการบั่นคอ แล้วหิ้วหัวออกมาจากหมู่บ้าน เท่านั้นเองหรือไอ้สม ลุงสอนถามเสียงสูง สีหน้าที่แสดงออกมานั้นบ่งบอกอย่างชัดเจนว่าไม่เชื่อในสิ่งที่ไอ้สมเล่า ไม่ก็อีกอย่างหนึ่งคือลุงคำเห็นแล้วตีความได้ ตาเฒ่าช่างตีมีดเชื่อเหลือเกินว่าไอ้สมเล่าไม่หมด แน่ละมันเป็นเช่นนั้น ไอ้สมไม่ได้เล่ารายละเอียดที่แท้จริงทั้งหมด มันบอกไปเพียงแค่ว่าจัดการสมิงหลวงพ่ออ่ำด้วยมีดพรานอาถรรพ์ของมันเท่านั้น เรื่องที่มันเป็นปีศาจที่ต้องกินหัวใจปีศาจเพื่อเพิ่มพลัง มันจะบอกใครได้เล่า ณโถงถ้ำบนยอดเขาไพร ชายปริศนาผู้สั่งสอนทุกอย่างให้แก่ไอ้สม นั่งสะแยะยิ้มตาวาว เขาสอนทุกอย่างแก่มัน แต่ไม่ได้บอกทุกอย่าง โดยเฉพาะสิ่งสำคัญที่มันต้องเผชิญ ตราบเท่าที่มันยังคงออกล่าปีศาจและกัดกินหัวใจ มันจะได้พลัง และทุกๆครั้งที่ไอ้สมได้พลัง ตัวเขาเองจะสูญเสียความเป็นปีศาจไปทีละน้อย เมื่อถึงเวลา เมื่อมันมากพอเขาจะหวนสู่การเป็นมนุษย์ เวียนว่ายตายเกิดได้ตามธรรมชาติ ไม่ต้องถูกจองจำอยู่ในตะแลงแกงแห่งนี้ไปชั่วกับชั่วกัน เพราะเมื่อนั้นผู้ที่ต้องรับบทโศกอยู่โยงเฝ้าถ้ำ คือไอ้สมผู้ถูกสาปคนต่อไปนั่นเอง ชะตาถูกลิขิตไว้แล้ว ถึงเปลี่ยนได้ แต่เขาก็จะไม่เปลี่ยนมัน <laughs> ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆหรอกนะไอ้สม มึงจะได้พลัง มึงจะเป็นยอดพราน มึงจะเป็นยอดปีศาจ แต่มึงต้องอยู่อย่างทุกข์ทรมาน เหมือนที่กูเป็นมา นั่นคือราคาที่มึงต้องจ่าย <laughs> ไอ้สมจัดการเอาศีรษะของหลวงพ่ออ่ำไปฝังยังป่าช้าท้ายหมู่บ้าน ความทรงจำเมื่อครั้งที่มันบอกแก่ชาวบ้านว่า ตัวหลวงพ่ออ่ำที่เป็นสมิงร้ายแล้วถูกด่าทอสารพัด เรื่องราวนั้นกลับเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่นาทีก่อนหน้านี้ แต่เมื่อทุกคนได้เห็นซากเสือใหญ่ไร้หัวและหลวงพ่อที่หายไปต่างก็เงียบกริบ แต่ก็ยังมีบางคนที่เถียงว่าหลวงพ่ออาจจะถูกเสือจัดการไปแล้วก็ได้ หลวงพ่ออ่ำของบ้านนี้เก่งกาจอาคมแค่ไหนใครๆก็รู้ ถ้าจะถูกเสือจัดการง่ายๆท่านไม่โดนไปนานแล้วหรือ เอาเถอะอีกไม่นานความจริงก็คงปรากฏเองนั่นแหละ อย่าพึ่งฝังซากเสือนี่ก็แล้วกัน แล้วไอ้สมก็จากมา ขณะที่มันโกยดินปิดใบหน้าที่เริ่มบวมฉุส่งกลิ่นนิดๆใจก็ครวญไปว่าขนาดหัวยังคืนสภาพแล้วแบบนี้ ตัวก็คงไม่ต่างกัน ป่านนี้บ้านตีนถ้ำคงกำลังแตกตื่นไม่น้อย ที่หลวงพ่ออ่ำพระผู้ทรงภูมิกลับกลายเป็นสมิงจริงๆดังไอ้สมว่า มันพักผ่อนอยู่บ้านได้เพียงสองวัน เรื่องใหม่ก็เข้ามาให้จัดการอีก เมื่อมีเด็กน้อยคนหนึ่งสภาพมอมแมมเสื้อผ้าขาดวิ่นซ้ำยังอิดโรยเดินตุปัตตุเปเข้ามาในหมู่บ้าน ถามคนนั้นคนนี้ด้วยท่าทีตื่นกลัวว่าพรานสมอยู่ไหน ชาวบ้านพาเด็กที่ว่ามาหาไอ้สมที่บ้าน ทันทีที่เห็นมันก็จำได้ เด็กคนนี้คือสมาชิกครอบครัวที่ย้ายจากบ้านตีนถ้ำแล้วพบกลางป่า แต่เวลานั้นสภาพของเจ้าเด็กนี่ดูดีกว่านี้ เกิดอะไรขึ้นไอ้หนูไปฟัดกับหมาที่ไหนมา แล้วพ่อแม่มึงไปไหน ควาย ควายตัวใหญ่ฆ่าพ่อแม่ฉันหมดแล้ว เด็กน้อยบอกด้วยเสียงสั่นพร่าน้ำตารื้น ก่อนจะสลบล้มพับไปตรงนั้น อาจด้วยความเหนื่อย ความกลัวหรืออะไรก็ตาม ยามนี้สภาพจิตใจคงพังพินาศแตกสลายย่อยยับ ยังไม่แน่ว่าตื่นขึ้นมาแล้วจะให้ข้อมูลอะไรได้ เกือบครึ่งวันเต็มๆที่เด็กน้อยคนนั้นหลับไหลทั้งอย่างนั้น น้ำใสๆก็ยังไหลออกจากตาเป็นระยะ พร้อมอาการสะดุ้งน้อยๆ ชัดเลยว่าตกอยู่ในอาการขวัญเสียอย่างเต็มรูปแบบ นอกจากบาดแผลเล็กน้อยซึ่งเป็นรอยขีดข่วนตามเนื้อตัว และเท้าที่แตกเลือดเปอะเพราะคงกึ่งเดินกึ่งวิ่งเท้าเปล่ามาหลายเพลา ที่สีข้างซ้ายของเด็กน้อยยังมีรอยช้ำปานถูกตีด้วยของแข็ง ตรวจสอบดูแล้วซี่โครงไม่หักแต่ก็ช้ำในไม่น้อย ไอ้สมกระทำในสิ่งที่มันไม่เคยทำมาก่อน นั่งเฝ้าเด็กน้อยคนนั้นรวมกับยายจันหมอยากลางบ้านไม่ห่าง บางครั้งก็คอยกระซิบข้างหูเมื่อเด็กน้อยมีอันสะดุ้ง ปลอบโยนให้สงบลง จนกระทั่งเด็กเคราะห์ร้ายตื่นขึ้นนั่นละจึงได้เรื่องจริงๆพ่อแม่ อย่าทำอะไรพ่อแม่กูนะไอ้ควายป่า ไอ้ควาย กว่าจะปลอบประโลมให้สงบใจลงได้ก็กินเวลานานโข ที่สุดเมื่อได้น้ำเย็นๆกับข้าวต้มอีกนิดหน่อยเด็กน้อยจึงเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างที่ยังตราตรึงอยู่ในความทรงจำให้ทุกคนฟัง ฉันชื่อวัน วันนั้นวันที่พรานสมแยกไป พ่อของฉันไม่ยอมฟังไม่ยอมทำตามที่พรานสมบอก พ่อยังคงพาฉันกับแม่ไปในทางเดิมเพราะคิดว่าใกล้กว่า หลังจากพากันเดินลัดเลาะไปตามทางด่านบ้าง ป่ารุกบ้าง ในตอนใกล้ค่ำพ่อของไอ้วันก็เลือกจะนอนค้างอ้างแรมยังริมห้วยตอนหนึ่ง ทั้งลานโล่ง ทั้งผลมะไฟและมะเดื่อป่า ซึ่งสุกงอมเต็มต้น ทั้งน้ำใสไหลรินปริ่มขอบห้วย ทุกอย่างเหมาะแก่การพักผ่อนนอนหลับในคืนนี้ และโดยคนที่ไม่ใช่พรานเช่นครอบครัวของไอ้วัน ไม่มีใครรู้เลยว่านอกจากพ่อแม่ของมันแล้ว อย่างอื่นก็เลือกจะยึดจุดนี้เป็นที่พักนอนด้วยเช่นกัน ไอ้วันบอกว่ามันมีความรู้สึกไม่ดีกับดงหวายที่ขึ้นเป็นพุ่ม ห่างออกไปสักสิบหราเลยจนนิดเดียว บางครั้งที่ลมพัดมาจากทิศนั้น มันได้กลิ่นสาบแปลกๆ กลิ่นสาบที่ว่าจะคุ้นก็ไม่ใช่ จะว่าไม่รู้จักก็ไม่เชิง กลิ่นที่ว่าโชยมาเป็นระยะ และไอ้วันก็บอกพ่อของมันเป็นระยะเช่นกัน อืม มันเป็นกลิ่นขี้ตะไคร้ตามหินนั่นละ เอ็งไม่เคยเข้าป่า ไม่เคยนอนริมลำห้วยก็แบบนี้แหละ แต่ แต่กลิ่นมันเหมือนสาบควายเลยนะพ่อ หรือจะเป็นไอ้ควายที่พรานสมอะไรนั่นบอก เฮ้ย อย่าไปฟัง ไอ้พรานคนนั้นมันยังหนุ่มยังแน่น พ่อไม่เห็นถึงความเก่งกาจอะไรจากตัวมันเลย ดีไม่ดีป่านนี้ยังหลงอยู่ในป่านั้น หาทางออกไม่เจอด้วยซ้ำไป ไปไป ไปกินข้าวกินปลา แล้วหาที่หลับที่นอนกับแม่เองนู่น คืนนี้พ่อจะอยู่ยามให้ นั่นเป็นประโยคที่ได้พูดคุยกันเป็นครั้งสุดท้าย เพราะทันทีที่พ่อของไอ้วัน จามขวาน ลงบนไม้แดงแห้งท่อนเท่าขา สำหรับเป็นเชื้อสร้างความอบอุ่นในคืนนั้น ป่าหวายน่าสะพรึงที่ไอ้วันเฝ้าแต่เหลียวมองตลอดก็แตกโครม พร้อมกับมอลูกย่อมๆ ควบขนองเข้ามา ผืนแผ่นดินสะเทือนเลือนลั่นกึกก้องไปหมด ถ้วยโถโอชามที่แม่ของมันใส่ทั้งน้ำทั้งข้าว ก็มีอันพลิกคว่ำบ้างตะแคงบ้าง เพราะแรงควบหนักหน่วงที่ว่า ก่อนที่ทุกอย่างจะพร่าเลือนไปชั่วขณะ ไอ้วันเห็นว่าเขาดำทะมึนมหึมาของมัน กวาดพื้นตรงหน้าไล่เข้ามาหาตัว แล้วต่อมาก็เป็นแรงกระแทกที่สีข้าง มันไม่รู้ว่าจะเปรียบกับอะไร เพราะตั้งแต่เกิดมาจนป่านนี้รวมสิบขวบ ความรุนแรงที่ได้รับคือหมัดน้อยๆจากเพื่อนเมื่อครั้งทะเลาะกันเท่านั้น ไอ้วันหมดสติไปชั่ววูบ และฟื้นขึ้นมาหลังจากนั้น ไม่นานก็พบอาการเจ็บจุก ภาพที่เห็นตรงหน้าคือพ่อแม่ที่นอนนิ่ง ศีรษะแบนราบเละเทะ อยู่ใต้ตีนควาย ส่วนพ่อของมัน ร่างแขวนห้อยต่องแต่ง อยู่ที่ปลายเขาแหลม โผล่ทะลุหลัง แต่ยังไม่ถึงแก่ชีวิต หนีไป ขาดคำร่างของพ่อมันก็ถูกเหวี่ยงลงพื้นดังสนั่น ตามด้วยควายบ้าตัวนั้นบดกีบเท้าหน้าข้างหนึ่งตามลงไป แล้วพ่อกับแม่ของมันก็สภาพเดียวกันไม่ผิดเพี้ยน หัวเละแบนบี้เพราะถูกขยี้อย่างเมามัน ไอ้วันหันหลังวิ่งได้เพียงสามสี่ก้าวก็สะดุดรากมะเดื่อจนล้มกิ้ง มันได้ยินเสียงกุบกับทางด้านหลัง คิดว่าควายตัวนั้นกำลังควบตามมาเก็บงาน จึงใช้แรงเท่าที่มีพุ่งตัวเข้าไปหลบหลังต้นมะเดื่อใหญ่ เสียงกุบกับดังสนั่นที่ว่าก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุด มันจึงเอี้ยวตัวชำเลืองมองด้วยอาการหวาดระแวงระวัง เท่าที่เด็กคนหนึ่งจะคิดได้ แล้วก็ได้เห็นกับตา ภาพอันน่าอเนจอนาถ สยดสยองที่จะฝังรากลึกลงไปในสมองไปจนชั่วชีวิต พ่อและแม่ของมัน ทั้งที่ตายโหงไปแล้ว แต่ไอ้ควายตัวนั้นกลับยังไม่สาแก่ใจ ทั้งกระทืบ ทั้งใช้เขาบดจนกลายเป็นเศษเนื้อ ตับไตไส้ม้าม กระเด็นกระจัดกระจายตามแรงเหวี่ยง เปรอะไปทั่วกินบริเวณกว้าง กระทั่งมันพอใจไม่ก็เหนื่อย ควายฆาตกรตัวนั้นจึงจากไปพร้อมชัยชนะที่คว้าเอามาได้จากครอบครัวชาวบ้านธรรมดา ที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร เกี่ยวกับสิ่งที่มันพบมาก่อนหน้านี้เลยสักนิดเดียว ไอ้วันหลบอยู่หลังมะเดื่อใหญ่ทั้งคืน โดยไม่หลับไม่นอน กลิ่นคาวคุ้งที่ฟุ้งมาตามลม หาได้ทำให้มันสะอิดสะเอียน พอรู้ดีแก่ใจว่ามันเป็นกลิ่นของพ่อและแม่ แม้จะไม่เหมือนก่อนที่เป็นกลิ่นแป้งหอม เจือกลิ่นเหงื่อก็ตาม เมื่อใดที่มีเสียงกอก นั่นแกก นี่มันจะหันหน้าสู้ ด้วยกิ่งไม้ยาวครึ่งฟุต เล็กกว่านิ้วมือมันด้วยซ้ำ ทว่านั่นเป็นอาวุธเพียงอย่างเดียวที่มันมี แม้จะไม่รังเกียจเศษซากชิ้นเนื้อ ซึ่งเคยเป็นบุพการี แต่การจะให้ก้าวออกจากที่ซุ่มซ่อน ไปเอาขวาน ซึ่งมือข้างหนึ่งของพ่อยังกำไว้แน่น ก็ดูจะไม่เป็นความคิดที่ดีนัก ไม่ใช่ว่ากลัวผี แต่กลัวควายอัปปีที่มันยังซุ่มอยู่ที่ไหนสักแห่ง กระทั่งเช้าตรู่มาเยือน มันมองเห็นอะไรต่อมิอะไรได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ทำให้ท้องไส้บิดมวน ภาพของพ่อที่นั่งสูบยาเส้น และแม่ที่นั่งหั่นผักยังร่ำอยู่ในมโนสติ แม้ปัจจุบันทั้งคู่จะเละจนไม่รู้ว่าก่อนเนื้อชิ้นไหนเป็นของใครก็ตาม ไอ้วันหันหลังไม่รู้ทิศไหนเป็นทิศเหนือทิศใต้ เอาแต่วิ่งไปยังป่าทึบบ้างโปร่งบ้างฝั่งตรงข้ามกับที่ซากศพของแม่กองอยู่ จนกระทั่งมาถึงจุดที่ได้คุยกับไอ้สม มันพยายามเค้นความจำสุดชีวิต แงนมองดวงตะวัน หลับตานึกภาพว่าตอนที่ไอ้สมบอกให้ลงใต้ มันชี้มือไปทางไหน พอนึกได้ก็บ่ายหน้าวิ่งไม่คิดชีวิต รองเท้าก็ขาดมันก็วิ่งไม่ยอมหยุด น้ำตำหินบาดเลือดสาดต้องกระเพกก็ไม่หยุด คิดเพียงแต่ว่าต้องเจอหมู่บ้านและพรานชื่อสมให้จงได้ แม้ไม่รู้ว่าเจ้าตัวจะอยู่หรือไม่ก็ตาม หากคาดเดาจากเหตุการณ์ที่ไอ้สมไปถึงบ้านตีนถ้ำสังหารสมิงหลวงพ่ออ่ำและเดินทางกลับด้วยความเอื่อยเฉอยไม่รีบไม่ร้อนจนศีรษะของสมิงหลวงพ่อเริ่มส่งกลิ่นเปลี่ยนเป็นสีคล้ำ กินเวลาอย่างต่ำก็ร่วมสองวัน ไอ้สมครวญในใจก่อนจะเอ่ยถามไอ้วันเพื่อความแน่ใจ มึงวิ่งมาตลอดไม่หยุดเลยหรือ ไอ้วันพยักหน้า ตลอด สามสี่ วันเนี่ยนะ จากจุดที่กูเจอกับครอบครัวมึงห่างจากที่นี่ไม่เกินวันครึ่งถ้าวิ่งเต็มที่แล้วมึงเอาเวลาที่เหลือไปทำอะไรมา ที่ต้องถามเช่นนั้นพอทิศทางที่ไอ้สมชี้บอก หากผ่านป่าทึบซึ่งกินอาณาเขตไม่ถึงไรก็พบทางด่านซึ่งเป็นทางเส้นเดียวที่จะนำมายังที่นี่ ต่อให้โง่ยังไงก็ไม่น่าใช้เวลาถึงสี่ห้าวันรวมวันนี้เข้าไปด้วย ฉันหลง มึงหลงหลงได้ยังไง ทางด่านออกเด่นราขนาดนั้นเด็กห้าขวบในหมู่บ้านกูเดินเดินหยุดหยุดยังไม่เกินสองวันเลย ไอ้สมถามดังลั่น ฉันหลงเข้าไปในหมู่บ้านผี คำตอบที่ไอ้วันบอก เล่นเอาทุกคนที่นั่งฟังมันด้วยความสลดสังเวชมาตลอดมีอันขนลุก หมู่บ้านผีอย่างนั้นหรือ ไอ้สมหรือต่อให้คนเฒ่าคนแก่ที่มีอายุมากกว่ามันร่วมรอบ ไม่เคยมีใครได้ยินว่าอาณาบริเวณแถบนี้มีหมู่บ้านผีอยู่ด้วย แล้วสิ่งที่ไอ้วันพูดมันจะเป็นไปได้ยังไง มันหลงไปยังที่แห่งใดมากันแน่ ใช่แต่ไอ้สมที่เก็บเอาข้อกังขานั้นมาขบคิด ไอ้วันนอนรักษาตัวอยู่ที่บ้านยายจันหมอยา โดยไอ้สมรับปากว่าจะล่าหัวควายป่าตัวนั้นมาให้ เพราะหากจะให้พูดจริงๆไอ้สมก็มีส่วนผิดอยู่ไม่น้อย แรกทีเดียวควายตัวนั้นต้องเป็นเหยื่อกระสุนของมัน ไม่มันก็ต้องตายเพราะคมเขา ทว่าเมื่อได้ยินเรื่องสมิงบ้านตีนถ้ำไอ้สมก็ลืมสิ้นถึงหน้าที่ที่ตนต้องรับผิดชอบ เบี่ยงเส้นทางเอาความสะใจของตนเองเข้าว่า จนครอบครัวของไอ้วันต้องมาสูญเสียยับเยินเช่นนี้ คืนเดียวกันนั้นไอ้สมก็ไม่ปล่อยให้ความคลุมเครือเกาะกินจิตใจ มันออกจากหมู่บ้าน เดินท่อมท่อมท่ามกลางความมืดสลัวที่มีเพียงแสงจันทร์นำทาง จุดมุ่งหมายยังไม่แน่ชัด เพียงแต่เดินเตร่ไปตามทางด่านจนกว่าจะพบจุดที่พบครอบครัวของไอ้วัน หากเป็นอย่างที่ไอ้เด็กเคราะห์ร้ายนั่นบอกจริง มันไม่ได้หลอนไปเองเพราะความกลัวและความเหนื่อย หมู่บ้านผีที่ว่าต้องอยู่จุดใดจุดหนึ่ง ซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างหมู่บ้านป่ากับดงพงทึบที่มันพบครอบครัวไอ้วันก่อนเกิดความวินาศสันตโรอย่างแน่นอน เสียงรีดริ่งเรไรที่ระงมลั่นป่าเงียบหายไปและดังขึ้นอีกคอยหลังจากที่ไอ้สมเดินผ่าน บางครั้งเสียงแสกสากของสัตว์ป่าหากินกลางคืนบางอย่างแว่วมาจากพงรกทางซ้าย บางครั้งเสียงขู่ฟ่อและคนสะบัดขนจนดังแกรกรากของเม่น อาจเป็นตัวหรือสองตัวดังมาจากทางด้านขวา ทว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นอยู่นอกเหนือความใส่ใจของไอ้สมเสียแล้วมันพุ่งเป้าเป่าจิต ให้คิดถึงแต่หมู่บ้านผี โบราณว่าคนกลัวผีจะคิดถึงแต่ผี แล้วผีจะมาแต่นี่ล่วงสองสามชั่วโมงที่ไอ้สมเดินงึมงำท้าทายจนปวดไปทั้งปีน่อง ไม่เห็นวี่แววของผีหรือหมู่บ้านผีเลยแม้แต่น้อย ซากเสาเรือนเก่าอันบ่งบอกว่าระหว่างทางด่านตอนหนึ่งตอนใด เคยมีหมู่บ้านอยู่และล่มสลายก็ยังไม่มีให้เห็น ไอ้ฮาวันไอ้เด็กเวรเห็นท่าจะหลอนป่าจนเพ้อไปแล้วละมังนั่น ทันทีที่ขาดคำ เสียงหมาเห่าเสียงเครื่องใช้ไม้สอยกระทบกัน เสียงพูดคุยจ๊อกแจ๊กจอแจ แววมาจากทั่วทุกสารทิศ ประหนึ่งว่าเวลานี้ไอ้สมยืนอยู่กลางหมู่บ้านที่ใดที่หนึ่ง แต่มันไม่เห็นสิ่งใด อันจะเป็นไปแบบนั้นเลย นอกจากหมู่ไม้และความมืด ออกมาแน่จริงพวกมึงปรากฏตัวออกมาก็กล้าหน่อยไม่ใช่มาหลอกให้เด็กมันกลัวจนขี้หดตดหายแบบนั้น ไอ้สมตะโกนท้าทายออกไปด้วยความเดือดดาล หาใช่เพราะเรื่องที่ว่าป่าแถบหมู่บ้านที่มันอยู่มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นแต่เป็นเพราะความสังเวชใจ ในชะตาชีวิตของไอ้วัน พ่อแม่หอบหิ้วมันหนีจากความร้ายกาจของสมิง ที่ไม่รู้จะมาเยือนตีนนอนเมื่อไร กลับต้องมาพบกับความชิบหายกลางป่า กลายเป็นลูกกำพร้า เห็นพ่อแม่ตายต่อหน้าต่อตา โดยช่วยอะไรไม่ได้ ซ้ำยังมาถูกผีป่าผีเขา ซึ่งตัวไอ้สมหรือคนในหมู่บ้านเองไม่รู้ว่าเคยมีอยู่หลอกหลอนเอาอีก ยิ่งทำให้ไอ้สมโมโหจนแทบคุมอารมณ์ไม่อยู่ กูบอกให้ออกมา ไอ้สมตวาดอีกครั้งด้วยเสียงที่ดังกว่าเดิม พร้อมกระทืบเท้าลงพื้นสุดแรง ทันทีนั้นเสียงหัวร่อต่อกระซิก เสียงแห่งการใช้ชีวิตอันไร้ที่มาพันเงียบกริบ พร้อมกับร่างผอมแห้ง งอกองอขิง เดินกระย่องกระแย่งของใครคนหนึ่ง เดินออกมาจากมุมมืดของหมู่ไม้ ไอ้สมรู้ได้ในทันทีว่านั่นไม่ใช่คน ดวงตาของมันเปล่งแสงแดงวาบ ตัดกับเนื้อตัวที่ดำสนิทยิ่งกว่าความมืด ฝีมือมึงสินะ ที่ทำกับไอ้เด็กนั่น จนขวัญหนีดีฟอครั้งแล้วครั้งเล่า พวกกูเป็นผีป่า ดวงใครตก ดวงใครซวย แล้วบังเอิญผ่านมาเจอพวกกู พวกกูก็ต้องเอามากิน เรื่องมันก็เท่านั้น รวมทั้งผ่านโง่ๆอย่างมึงด้วย ขาดคำของไอ้ตัวที่อ้างตนว่าเป็นผีป่า รอบตัวของไอ้สมก็เต็มไปด้วยร่างดำทะมึนมากมาย แต่ละร่างต่างย่างสามขุมเข้ามาอย่างเอาเรื่อง มันไม่ได้ทำให้ไอ้สมรู้สึกหวาดกลัวเลยแม้แต่น้อย จังหวะที่ผีป่าเหล่านั้นแสดงท่าทางให้ดูน่าหวาดกลัว ไอ้สมจำพรวดเพียงครั้งเดียว ก็ถึงไอ้ตัวแรกที่เอาแต่ยืนนิ่งห่างออกไปเป็นรา มันคว้าหมับจับลำคอแล้วบีบสุดแรง จากท่าทีองอาจสง่าประสาผี กลับกลายเป็นหวาดกลัวจนหัวหด เมื่อสัมผัสได้ว่าพรานหน้าโง่ตรงหน้า มีบางอย่างที่น่ากลัวซ่อนอยู่ ในตาไอ้สมค่อยๆแดงเรื่อขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับคำพูดเยือกเย็น สามารถสร้างความหวาดหวั่นให้ใครต่อใครก็ตามที่ได้ยินได้ มึงยังไม่รู้จักกูดีพอ มึงยังไม่รู้ว่ากูเป็นใคร จำเอาไว้ แถบนี้เป็นที่ของกู อย่าเสือกย่างกรายเข้ามา เอาใครไปแดกอีก หากกูรู้ มึงคือตัวแรกที่กูจะตามไปแดกหัว สมุนผีป่าล่าถอยอย่างรวดเร็ว พอๆกับตัวหัวหน้าที่หายวับไปกับตา ป่าทั้งป่ากลับเต็มไปด้วยเสียงระงมลั่นของรีดดิ่งเรไรอีกครั้ง ไอ้สมเดินกลับหมู่บ้านด้วยอาการสบายอารมณ์ มันเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่า พลังอำนาจของมันสามารถจับผีได้ด้วยมือเปล่า มันชอบใจยิ่งนัก รุ่งเช้าที่บ้านยายจัน ไอ้วันนั่งเหม่อมองฟ้า มองฝนตามประสาเด็กผู้สูญเสีย ไอ้สมเดินเข้าไปหา ยื่นเนื้อกวางย่างใหม่ๆให้ กลิ่นหอมและรสชาติอันโอชาของมัน ช่วยให้ไอ้วันดีขึ้นมาหน่อย ต่อจากนี้มึงจะเอายังไง มีญาติที่ไหนอีกไหม ไอ้วันตอบด้วยอาการสลดและส่ายหน้า ดี งั้นต่อจากนี้ มึงจะอยู่กับกู เป็นลูกมือกู กูจะสอนทุกอย่างที่กูมีให้แก่มึง และหลังจากนี้ มึงจะได้ไม่ต้องกลัวใครหน้าไหน ไม่ว่าผีหรือคน หรือสัตว์ร้าย และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของพรานใหม่ใจระห่ำภาคสอง ตอนที่สอง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง ให้กับช่องนารีเล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ